เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจาก patch เมื่อวานนะครับผมวันที่ 28 เดือนกันยายนนะครับ เกมนารากะตอนนี้ได้มีปรับพวก อาวุธเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใน patch นี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธทั้งหมดตามนี้ที่ผมโชว์ให้ดูเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงอาวุธนะครับผมที่มีการเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือว่าการใส่ Jade หรือว่าท่าโจมตีอะไรประมาณนี้มันเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเราก็มาดูในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งอาวุธแรกที่ผมจะขอพูดถึงนะครับผมก็ขอพูดถึงตัว pistol ก่อนเลยนะครับ เจ้าปืนพกชาร์จนะครับผมที่มีปัญหามานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยน่าใช้เลยครับผมเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันชาร์จค่อนข้างนานนะครับผมแถมตอนที่เราชาร์จเนี่ย เราจะเดินช้ามากๆตกเป็นเป้านั่นเองนะครับผมซึ่ง การที่เราจะเล่นอาวุธนี้ได้อย่างดีนะครับเราควรจะต้องมี Jade มาอัปเกรดความสามารถมันนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวปืนพกตัวนี้ได้อัปเดตใหม่แล้วครับผมก็คือจะทำให้เวลาเราชาร์จยิงนะครับจะชาร์จได้เร็วขึ้น แล้วก็พอเวลาเรา ชาร์จไปเดินไปนะครับผมตัวละครเราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับผมเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเวลาชาร์จตัวละครเราแทบจะ เดินไม่ออกเลยครับแต่ว่านี่จะแบบโยกซ้ายโยกขวาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จของมันเนี่ยจะเร็วขึ้นประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับจึงทำให้ เรา มีทัศนคติที่ดีกับอาวุธนี้มากขึ้นนะครับผมก็คือมันออกมาน่าใช้เพิ่มขึ้นเลยนั่นเองนะครับแถม เรื่องชาร์จจริงๆเรื่องยิงเบายิงแรงผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับแต่ว่าผมรำคาญในตรงเดินช้าเนี่ยครับก็ทำให้เราเดินเร็วขึ้นทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับ pistol ก็มีประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูอาวุธต่อไปกันครับผมก็คือตัว Repeating Crossbow นะครับหรือว่าธนู M4 ของเรานะครับตอนนี้ได้มีการอัปเกรด Jade 2 อันนะครับผมก็คือ Sharp Shot แล้วก็ Venom Tip นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับผมสำหรับ Sharp Shot นะครับจากเดิมเนี่ยจะทำให้ตัว crossbow ของเราเวลายิงนะครับผมเป้าจะอ้าน้อยลงนะครับผมตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ครับผมเปลี่ยนเป็นเวลาเรายิงโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ damage ที่โจมตีเบาลงนะครับแต่ว่าแลกด้วยการที่ Sharp Shot เนี่ยจะยิงแบบเป้าไม่อ้านั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดคลิกซ้ายค้างให้ดูนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเป้ามันอ้าหรือไม่อ้านะครับ เห็นไหมครับนี่ผมกดคลิกซ้ายแช่เลยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเป้ามันไม่อ้าเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็น Jade ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลังจากเนี้ย เราก็ไม่ต้องมาเคาะกระสุนปึ๊ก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 อีกต่อไปนะครับเรากด ยิงระยะไหนก็โดนนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่า Sharp Shot ตอนนี้นี่เป็น Jade ที่ จำเป็นต้องมีเลยนะครับผมสำหรับคนที่เล่นตัว Repeating Crossbow นะครับต่อมาเป็นตัว Venom Tip นะครับ Venom Tip เนี่ย จากเดิมก็คือจะเป็นเวลาเรายิงใส่ศัตรูแล้วจะทำให้ศัตรูติดพิษนั่นเองนะครับผมตอนนี้เขาก็ยังทำให้ศัตรูติดพิษเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าข้อแลกเปลี่ยนก็คือตอนเนี้ยตัว Venom Tip จะยิงได้เบาลงนะครับผมแต่ว่าพิษที่เรา stack ใส่ศัตรูเนี่ยจะสามารถ stack ได้สูงสุดถึง15ครั้งเลยนั่นเองนะครับผม ถามว่า1 stack ก็จะทำ damage อยู่ที่16อยู่ที่6นะครับดูได้ไหมจะมี6ขึ้นปุ๊บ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  ถ้าอันนี้คือแบบว่าแบบเรายิงแค่ไม่กี่ stack เองนะครับ ทีนี้ผมจะลองกด ยิงแช่ดูเลยนะครับ สังเกตว่าตัวเลขเลข6เนี่ยมันจะขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเอาเป็นว่ายิ่งยิงซ้ำก็จะยิ่งทำให้ติดพิษแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ไปลด damage การยิงต่อนัดลง แต่ว่าไปเพิ่ม damage ไอ้ตรง การ burn นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถ burn ได้สูงสุด 15 นัดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าน่าใช้มากๆครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Repeating Crossbow นะครับ ถือว่าปรับมาน่าเล่นมากเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะมีปัญหากับตัวการยิงแล้วมันเป้าอ้านะครับ ตอนนี้ก็ไม่อ้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทิ้ง Sharp Shot ไปแล้วลองยิง ก็จะกลับมาอ้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น Jade Sharp Shot ถือว่าเป็น Jade ที่ น่าสนใจมากเลยนะครับในตอนนี้โอเคต่อมาเรามาดูที่อาวุธคาตานะกันบ้างนะครับ คาตานะตอนนี้จะมีการ ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว Composer กับ Stamina Strike นะครับ ซึ่ง 2 Jade เนี่ยมันเป็น Jade ที่เพิ่มเลือดนะครับผมมาดูที่ Stamina Strike ก่อนนะครับผม Stamina Strike เนี่ยคือการโจมตีธรรมดาครั้งที่ 3 จะฟื้นฟูเลือดกับเกราะนะครับ ประมาณนี้คลิกซ้ายนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับมันจะเพิ่มเลือด ถ้าเลือดเต็มแล้วก็จะเพิ่มเกราะอะไรประมาณนี้นะครับคลิกขวาบ้าง มันจะเป็นแบบเหมือนตี 2 ครั้งนะครับผม ก็จะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ของการ heal นะครับผมเป็น 65% นั่นเองนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นปกติเนี่ยเราไม่ค่อยตีครั้งที่ 3 อยู่แล้วนะครับผมเลยมองว่า Jade นี้มัน จะว่าดีไหมมันก็ ผมมองว่าเฉยๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยตีครั้งที่ 3 นะครับไม่งั้นจะโดนแพรี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ Composer ครับผม Composer เนี่ยจะทำให้พอเวลาเราชาร์จฟันนะครับ แล้วเวลาเราเก็บดาบปุ๊บเราจะได้เลือดเพิ่มเห็นไหมครับ ทีนี้มันมีการอัปเดตมาก็คือจะทำให้พอเวลาเราชาร์จฟันเนี่ย ฟุบ ตัวละครเราจะเป็น blue focus นะครับผมซึ่งเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราโดนโจมตีแบบกระเด็นนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ท่าเนี่ยมันทำ damage ด้วยนิดเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูกัน ชึบเห็นไหมครับ ส่วนตัวผมมองว่าท่านี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะปกติเวลาเราชาร์จฟันเสร็จเนี่ยเราก็ dash กันเลยนะครับผมเพราะว่า เราคงไม่ นั่งรอเก็บดาบใช่ไหมครับ มันเสียเวลาผมว่านะ ต้องมาคอยเก็บดาบเนี่ยชึบ ผมว่ามันเสียเวลาครับเพราะว่าปกติเราเล่นคาตานะเนี่ยเรา dash ฟัน dash ฟันกันเลย หรือไม่ก็ dash แล้วฟันธรรมดาอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่ต้องมารอแอนิเมชันเก็บดาบผมว่ามันเสียเวลามากเลยนะครับ <laughs> ยกเว้นแต่ว่าเราจะเอามาใช้ฮิวตัวเองตอนที่แบบ ยาไม่มีหรือว่าแบบ ฮิวเล่นๆตอนไม่ได้สู้กับใครอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เอาเป็นว่าอัปเดตมาผมว่าค่อนข้างเฉยๆครับ2อันนี้นะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงอาวุธต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือตัวมีดนะครับ ผมขอพูดถึง Assassin Lunge ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะทำให้การโจมตีมันพุ่งไปแทงแบบนี้ครับฟุบ จากเดิมเนี่ยเราจะแทงได้ฮิตเดียวนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเราแทงโดนศัตรูนะครับ ผมจะทำ damage แถมอีก 3 ครั้งเป็นไงมาดูกันครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผมแต่ว่ามันรู้สึกแบบทำให้ศัตรูชะงักได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้มาดูที่ ผมหยิบผิดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นี้ มันต้อง Abyss Aura Abyssal Aura โอเค Abyssal Aura นะครับผมถ้าเราเก็บมาเนี่ย มันจะทำให้การโจมตีชาร์จคลิกขวานะครับผมจากที่เราพุ่งไปแทงนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นปามีดแทน ซึ่งตอนนี้จะอัปเกรดความสามารถที่ทำให้เราสามารถปามีดได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เวลามีดลอยมาคุณก็กดคลิกขวารัวๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะปามีดได้แบบไม่มีวันจบสิ้นนะครับ ซึ่ง เราเอาไปใช้เล่นจริงเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการที่เราสแปมปามีดเนี่ยเราจะโดน parry แน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าทีมศัตรูกำลังตะลุมบอลกันนะครับแล้วเราเข้าไปแจมเราปามีดปามีดปามีดแบบเนี้ย มันก็พอทำ damage ได้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่ามันเหมาะหรือเปล่า <laughs> ผมส่วนตัวผมว่าการที่สแปมสแปมแบบเนี้ยมันก็เสี่ยงโดน parry นะในความคิดผมนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับมีดนะครับ ลืมบอกไปนะครับผมว่ามีดเนี่ย ตัว Assassin Lunge นะครับผมไอ้ท่าที่พุ่งไปแทงเนี่ย มัน buff damage ด้วยนะครับก็คือมันทำให้แทงแรงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมีดครับ ต่อมาเป็นอาวุธดาบใหญ่นะครับผมดาบใหญ่นี้ก็มีการอัปเดตตัว Jade Infernal Slash นะครับเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง Infernal Slash นี่ครับ แล้วก็ตัว Shock Wave ครับผม2อันนี้ครับ Infernal Slash นะครับผมก็คือจะทำให้พอเวลาเราชาร์จ2คันนะครับปิ๊งปิ๊งตัวละครเราจะฟันเป็นไฟนะครับ ซึ่งการโจมตีเป็นไฟเนี่ยจะส่งผลให้ศัตรูติดสถานะ burn นะครับ ก็จะเลือดลดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งในสถานะ burn นะครับผมตามธรรมชาติเนี่ยมันจะลดทั้งเกราะทั้งเลือดเลยนั่นเองนะครับ1 2ฟู่ อันนี้แรงเกินเกราะแตก โอเคครับเอาเป็นว่าอันนี้มันคือของเดิมนะครับของเดิมเนี่ยการที่จะใช้งาน Infernal Slash นะครับคุณผู้ชมจะต้องชาร์จ2ครั้งนะครับ ฟู่ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้มันปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือทำให้การชาร์จ1ขั้นก็สามารถที่จะปลดปล่อยตัวไฟได้นะครับ1นะครับก็จะมีไฟละ1ก็จะมีไฟละโอเคทีนี้เราสามารถใช้งานมันพร้อมกับ สถานะ Stone Form ได้นะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Jade Infernal Slash นะครับเอาง่ายๆเลยประเด็นของมันก็คือมันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ชาร์จ1นั่นเองนะครับตอนนี้จากเดิมที่มันต้องชาร์จ2ครั้งนะครับ โอเคก็จะทำให้เรามีโอกาสใช้มันได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดู Jade ต่อมาครับผมก็คือ Shock Wave นะครับ Shock Wave เนี่ยแต่เดิมมันจะเป็นการกดคลิกขวาครั้งที่2นะครับ จะเป็นการฟาดลงมาแล้วเป็น damage ออกรอบๆนะครับตอนนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือ damage ที่ออกเนี่ยมันจะออกไปข้างหน้านะครับผม ฟุบเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะลองฟันห่างๆให้ดูนะครับ ประมาณนี้ เราลองดูนะครับว่า damage ถึงหรือเปล่า ปึ้งเห็นไหมครับ ดาบผมไม่ได้ลงที่ตัวเขานะครับ แต่มันมีคลื่น shockwave ไปถึงเขานั่นเองครับ นี่ครับ ก็ จะเป็นท่าแบบใหม่นะครับ ผมก็คือการโจมตีมันจะออกไปข้างหน้าอีกประมาณนึงนะครับ ประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็เพิ่ม damage ให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าการโจมตีที่จะให้เกิด shockwave เนี่ย มันต้องชาร์จโจมตีครั้งที่2นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเสี่ยงต่อการโดน parry นะครับ ยังไงผมก็รู้สึกเฉยๆกับอาวุธนี้เหมือนเดิมนะครับผม หมายถึงว่าเฉยๆกับ Jade ตัวนี้นะครับ พูดผิดต่อเข้าไปครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดู สุดท้ายกันครับผมก็คือตัว Long Sword หรือว่ากระบี่นั่นเองนะครับ กระบี่จะมีการอัปเดตท่า Blue Moon มานะครับ Blue Moon นะครับผมของเดิมเนี่ยเวลาเรากดโจมตี 3 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ การโจมตีจะแถมคลื่นดาบไปด้วยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คลิกซ้ายนะครับ ฟู่เห็นไหมครับมันจะมีคลื่นดาบลอยไป ทีนี้คลิกขวาบ้างครับ ฟู่อาจจะมีคลื่นดาบลอยไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันอัปเดตขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะสแปมคลื่นดาบได้ครับ อย่างเช่นผมคลิกซ้าย 1 2 3 แล้วผมกดคลิกซ้ายไปเรื่อยๆครับ มันก็จะปล่อยคลื่นดาบแบบนี้นะครับผมสแปมไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับหรือจะใช้คลิกขวาก็ได้ครับ มันก็จะปล่อยคลื่นดาบไปเรื่อยๆ ซึ่งดีไหมผมว่ามันจะดีในจังหวะที่ตะลุมบอลนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปสู้กับศัตรูแบบ 1-1 นะครับ คุณสแปมแบบเนี้ยมีโอกาสโดนแพรี่แน่นอนนะครับ แต่ว่าคลื่นดาบของ Blue Moon มันจะค่อนข้างเบานะครับผมแถมไอ้คลื่นดาบเนี่ย มันพุ่งไปนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ดูหลบง่ายด้วยนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการที่มาสแปมแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่ามันจะเสี่ยงต่อการโดนแพรี่นะครับ ยังไงผมก็มองว่า ถ้าตะลุมบอลนะครับผมใช้ได้ แต่ถ้าหากว่า 1-1 อ่ะอย่าเลยดีกว่านะครับ โดนแพรี่ได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับท่านี้ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราใช้ชาร์จโจมตีเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าชาร์จโจมตีมันแรงกว่า เท่านึงเลยนะครับ แถมชาร์จโจมตีเนี่ยเราสามารถยืดหน่วงจังหวะ หรือจะยกเลิกอะไรก็เราสามารถพลิกแพลงเล่นได้นะครับ แต่ว่าไอ้ท่าเนี่ย ของ Blue Moon เนี่ย ถ้าเราไม่กดต่อเนื่องเนี่ยมันคือหลุดเลยนะครับ สมมติว่าผมง้างจังหวะ ฟึบ มันง้างได้ครับผมแต่ว่ามันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ คุณต้องแบบดูแอนิเมชันตัวละครดีๆเลย <laughs> ซึ่งไงผมก็มองว่าชาร์จโจมตีมันดีกว่านะครับ เราจะ แล้วก็ยกเลิกก็ได้ ทำเหมือนจะปล่อยไม่ปล่อยอะไรเงี้ย <laughs> มันหลอกล่อกันได้นะครับ แต่ว่า Blue Moon เนี่ยผมว่า มันยากไปหน่อยนะครับผม ยกเว้นแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเขากำลังตะลุมบอลกันอยู่ เราสาดดาบเข้าไปเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตทั้งหมดของ patch นี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงแบบเด่นๆนะครับผม ก็ ที่ผมมองว่าน่าจะโอเคขึ้นเยอะเลยก็คือตัว Pistol นะครับ แล้วก็ Repeating Crossbow นี่คือแบบ ยอดเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าครับผมวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ